อยู่ผู้ห้อง
แม่ แต่มาเค็งเนาะ
อืม
มาเค็งโอ้โห โอ้ โอ้ นี่คือปลา ฟ้าหลังฝน แดดยังออกในตอนนี้หลังจากที่ว่าฝนตกแต่เบิดคืนจนสอดแจ้งกึ่งเลย ตอนเช้ามาก็ยังตกหนำอีกเนาะ แต่ว่าสวยมาที่เขาเทียมมันก็ มันก็เศร้าแล้วพี่น้องเหลือแต่แดดละบัดนี้ ถนนหนทางเฮาคน พอมันตกคือมันก็เลยแบบบ่เปียดปานใดเนาะสาวเจียวคิดว่า ทางมันสิเปื้อนแห้งแต่พอฝนเศร้าแล้วแดดมันออกมันก็เลยมังๆไปเนี่ย ฟ้าฝนตกแห้งเลยได้พี่น้องเมื่อคืนนี่ค่ะ เห็นเขาไปยามตอนก็ได้หลายหลาย แต่ปลาหลายแถปลาลงตอนหลายเนาะอุ้ย อู้ตายสาวเจียวก็เลยต้องย่างออกหน้าไปหายามตอนคือกันเนาะ เขาถอดได้พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นเขาดอนะมันก็จะถอดไวกว่าเขาหันเนี่ย โอ้ หลายคนอาจจะได้เกี่ยวเขาแล้วล่ะ แถวบ้านสะเจียวเขาก็เฮ็ดอ้อยหลายหลายแต่ได้พี่น้องเอ้ยสวนกว้างบางใหญ่นะสวนนี่ก็ได้ บ่แม่นน้อยๆเลย อ่ามาหอดทางลงหัวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่คือข้ามทางข้ามไปหน้าเฮาน้ำมากฝนเพราะว่าฝนตกแห้งน้ำมันก็เลยมากหลายจนว่าขึ้นมาแถวแบบ ริมตะพังเลยพี่น้อง อันนี้คือครัวใหม่ที่เราสิข้ามไป ชาวบ้านว่าเขามาหายามป่าเนาะ
มานะแม่
ให้เรามาก่อนเนาะเดี๋ยวให้คอยขามไป เขามาหายามป่าแต่เช้า
มันก็บ่ลงมาเนาะ
ฮะ ได้ไล่ปลาค่ะ
เออเขาได้กินนาง
อืม ว้าจะท่วมครัวเลย
พอมึงบ่ได้บ่อยู่ผู้ห้อง
ก็สิได้ละวะ มีแต่ปลาซิวแล้วลงหลายกว่าอยู่ผูกก็ได้รอบนั้น
ได้แต่ปลาเข่ง
รอบที่แล้วลงก็ได้ปลาซิวจนเต็มคุอยู่อะมีแต่ปลาซิวปลาขอปลาคอยังบ่ลงซ้ำ
เห็นอยู่ปลาข้อปลาดุกมันหักบ่ลง
อืม
อันนี้ก็บ่มีฮอดบ่อนจับเลย
เบิ่งก็คือเป็นตาย้านนะครัวดอกเป็นตาชิลงแท้
แต่ญาติล้มเนาะ
ใช่เบิ่งแหน่
อืม
อืมมีแต่ปลาเค็งเนาะ
อืม
ปลาเค็งหลายอะไร
เอานะแม่เอาไปจี่
ว้ามันยังสิพยายามอยู่
บ่เอานะ เออ ได้เลยนะหั่นตอนมันคือโตไป ได้หลายเลยแล้วนะตอน
มีแต่ปลาเค็งนะพี่น้องแต่ลายอยู่ปลาปลาลงตอดเนาะปลาหาก็เห็นหน่อไม้ <laughs> ลำบักใหญ่เนาะ มีอันนี้พ่อมยังนี่พ่อด้วยยัง แม่งอันนั้นแม่งแม่งกินหน่อไม้ เฮาสิขามือกันเฮาก็ได้ โอ้นี่พี่น้องเขาเฮ็ดตอนว่าตอนใหญ่เรื่องนี้ก็ได้ โอ้ปลา ปลาแบบเมื่อกี้นี่ กระเด็นขึ้นรถ เพราะอันนั้นพอเข้ากันมายามตอนแต่ตอนเด็กๆคนนั้นพี่น้องก็แม่นตอนมือ พอฝนตก เข้ากับสิพยายามหลังจากที่ฝนตกแดดออกแล้วเนาะ เข่าซุกแล้วโอ้ทางหน้าเฮาอย่างเงี้ยคะก็ถอดเองพี่น้องเอ้ยบางอันก็ถอดบางอันก็ท่านถอดซ้ำเนาะแต่ทางนี้แบบมันเหลืองแล้วใกล้ที่ได้เกี่ยวแล้วก็เกินเดือนนี้พี่น้องไปเกี่ยวแน่นอน เขาเลี้ยงนะ เขามีเดินเลี้ยงวัว ตอนเฮาอยู่นี่ ตอนเฮาที่เดิมที่เก่าของเฮา ปลาบุญปลาบุญปลาบุญบุญ โอ้ โอ้ปลา อันนี้ โอ้ ว้ามันเบิ่นขึ้นมา ปลาเข่ง นี่มันเบิ่นมันอุ้ยปลาบึนปลาบึนขึ้นเออ เอออืม ปลาชอบมาดู ปลาชอบมา เอา โอ้ปลาบืนไม่ได้ปลาปลาบืนขึ้น นี่โอ้ยมันจะเอาได้นะนี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องโอเคเบิ่ง โอ้ปลาคอพี่น้อง ว้า ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นบ่โอ้มันลงโอ้มันลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว เขาเชื่อว่าปลาบืนนะสิลายเลยพี่น้องคือมาได้นี่ค่ะ รอบนี้ปลาลงหลายเลยพี่น้อง ว้าวพี่น้อง เดี๋ยว คือปลามันคือเบือนถึงไปจัง ป้าถ้าว่ามาถึงถ้าว่าเฮามาช่วงฝนตกแห้งๆพี่น้องเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสิขึ้นมันขึ้น เดี๋ยวสิพาไปหาเลาะเบิ่งปลาคือว่ามันบืนขึ้นแค่คันหน้าเนาะ <laughs> ว่าได้ดิ เฮาเคี้ยวงามเลยพี่น้องมันถอดบ่แล้วค่ะได้นี่ ป้าแดดดีจังจากที่ว่าฝนตกฝนตกแห้งแล้วก็แดดออกแห้งคือกันเนาะ ป้านี่ล่าอะไร ฝนตกรอบนี่บอกเลยเลยว่ามันแห้งค่ะกะลีพี่น้องตกไปเบิดมือเบิดคืนตื่นสามมาก็ตกบักแห้งจนว่าน้ำมากจนว่าท่วมตะพังเลยเนาะแล้วก็ป้าก็ลงตอดหลายได้พี่น้องรอบนี้ผู้ได้ก็ได้หลายคือหยังนี่เนาะ เอ้าก็คือสิได้หลายคือกันแหละ ฝนตกมากเลยโอ้แดดได้หนึ่ง อ้าวสาวทำนี่เลย อ้าวสิได้ปลาลายหรือเปล่า ระวังพี่น้องน้ำมันสิขูดนะ อู้ ตรงไหนปลาคอใหญ่เลยนะอีกน้อง <laughs> ขาดวางไว้เลยเนาะ เดี๋ยวห้าสิบไล่แต่หัวมันขึ้นไป อืม โอ้ลุงเนี่ยเอาแล้ว ปลาคือสิลายเลยนะพี่น้องปลามันก็สิลงแบบเบิดมือเลยนะพี่น้องมือนี่ค่ะ มันก็ต้องคอยพยายามตลอด อู้ พี่น้องคิดว่าปลาคอใหญ่มันโดดขนาดนั้น โอ้มาบังพี่น้อง มาบัง ว้าว โอ้ นี่คือปลา กินอะไรดีละบัดนี้ ตอนแล้วตอนนี้ตอนนี้ โอ้ยังไงสิ โอ้ พี่พี่น้องชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาช่วงยามฝนตกลงแบบนี้ก็ ฝนตกแห้งแบบนี้เฮาก็ไปมาหายามตอกยามตอนกินปูกินปลาพี่น้องเอ้ยปลาก็สิเป็นทั้งปลาเป็นปลาเป็นปลาธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่ตอนมันอยู่ในไร่นาพอฝนตกแห้งมันก็สิลงตามน้ำนะพี่น้องเอ้ย มันบืนไปแล้วกัน ก็ถึงตอนเขาซะ นี่น้ำผม ลงแหะจับ โอ้ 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 โห นี่ โอ้กระปูเข้าไปแล้วป้า พี่น้อง นี่คือปลาตอนได้นี่ ข้าวเอาขึ้นก็ได้พี่น้องเดี๋ยวมันแบบ ดีดเนาะเดี๋ยวมันดีดออกพาพี่น้องไป ปลาพี่น้องเลยพยายามตอนในปลาลาขนาดนี้ก็ม่วนครั้งแล้วพี่น้องเอ้ยปลาที่ตัวปลาลงตอนลายเลยรอบมื้อเช้านี่ย่าเป็นรอบหนึ่งพี่น้องเพราะนั้นได้บักลายหนึ่งแล้วก็ได้ปลาคอบักใจอันนี้ไม่แต่ปลาคอตัวเดียวน้อยนะพี่น้องแล้วก็ปลาเค็งแล้วก็ปลาซิวแล้วพี่น้องผสมกันนี่แหละ ปลาธรรมชาติบ้านเฮานี่ได้ค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ปลาคอพี่น้อง นี่ จังว่า ปลาคอนี่จักที่ว่ามันบวนบวนยังไงถ้าคิดว่าโตมันสิใหญ่กว่านี้นะพี่น้องที่ว่ามันบวนค่ะ <laughs> อุ้ยปลาคอนี่ต้องต้มน้ำสดพี่น้องเลย เออตัวใหญ่ค่ะก็ดี แต่ว่ามื้อเช้าอันนี้ได้อะซ้ำแขนนะพี่น้องโอ้มันใหญ่แห้งเลย เดี๋ยวเราก็มายามอีกทีก็ตอนแรกๆไปเนาะมาเบิ่งอีกทีเนาะเพื่อมันลงอีกรอบนะจ๊ะเขาก็จะมาหาแล้วก็แย่ปลาออกพี่น้องเฮ็ดกินตอนเที่ยงเนาะพี่น้องไปไปเมื่อกันวันนี้ ก็สิเมื่อกันละเด้อพี่น้อง บางทียามปลากันแล้ว บอกเลยว่าปลาลงตอนรอบนี่ลายแห้งอะไร ทอดเหือดเรียบร้อยแล้วนะคะก็สิว่าเทปลาออกก่อนนี่ คนไหนแท้ ปลาหลอกไม่ได้แห้ง เอ้ยลงเนาะ โอ้ โห เฮียที่สัวปลาเขาบ่ได้แน่ โอ้ปลา โอ้ก็ซ้ำหมดหน่อยไปซ้ำเดี๋ยว โอ้ย นี่แล้วนี่แล้ว ปลาบืนก็ ปลาคอบืนไป โอ้ยอันนี้แหละปลา แต่ว่าปลาตัวนี้จะสีบวชบักแห้ง บวชในแบบโตเขาบักแห้ง รับเดิมแล้วค่ะปกคอตายมันสิหาเรือเพราะปลาเค็งเขา ปลาเค็ง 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 อ๋อกินปลาไปเลย ว้าวปลาปูเค็งมัน กระโดดเลย โถ ปลาโอ้ปลาคอตายเลยเนี่ยกระปูก็ลายเลยนะ หยิบเอาไป ตามด้วยกับสมมะขามพี่น้องกระปูนแซ่บ เป็นที่เป็นปลาคอเลยอืม เรียนออก อันนี้ปลาเค็งเนาะปลาเค็งยังหลายเลยนะบอล เราก็เลือกปลาคอออกเรียบร้อยแล้วแต่ปลาซิวกับปลาเค็งเนาะอันนี้ก็สิเลือกออกอีกที่คัดเอาเนาะ เลือกปลาซิวออกเพื่อไปเฮ็ดอันนั้นแล้วก็ไปตอกออก เฮ็ดไปเฮ็ดอู้เลยเฮ็ดปลาแดกก็ได้บ่เด้อพี่น้อง นี่สาวเจ้วก็ขอจบไปเพียงแต่นี้เด้อพี่น้องยามตอนมาเรียบร้อยก็เลือกปลาใหญ่ออกปลาซิวออกขี้แหวตั้งหากเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดหยังอีกทีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ ถือว่ายามปลารอบนี้ปลาลงลายแห้งนี่พี่น้องผู้ใดก็ได้ลายคืออย่างเนี่ยเนาะตามแบบชาวบ้านก็ไปหานันยามกันเนาะสาวเจ้วก็ไปปอเพิ่นก็ได้ลายเด้อพี่น้องแต่ละเทื่อแต่ละคนก็ได้ จ้ะพี่น้องเอ้ยถ้ายามยามเบิ่งอีกทีกาตอนแรกเนาะเพื่อว่าเพราะว่าปลามันก็ยังสิลงเรื่อยๆอยู่พี่น้องอย่างกับเบิ่งก็คือฝนสิตกอีกรอบแรกก็ท้าเบิ่งพี่น้องถ้าตกอีกรอบมันก็สิพยายามอีกทีเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืม คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังกำลังใจสาวจิ๋วเด้อจ้ะสวัสดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย